สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาย่างหมูแบบใช้ชีสสดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนคนสวีเดนก็ทำให้กินนะคะ ชีสสดจะมีลักษณะเป็นครีมแบบนี้นะคะ สูตรหมักเราก็หมักเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเคยหมักให้ดูนะคะ แล้วก็หมักเสร็จแล้วก็ไปย่างนะคะ ย่างให้ข้างนอกเขาหอมกลิ่นถ่านนะคะ ข้างในไม่ต้องสุกนะคะ แล้วเราก็มาผ่าครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาชีสตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ชีสตัวนี้ที่เขากินกับพวกขนมปังกรอบแครกเกอร์นะคะ แล้วก็ดื่มไวน์นะคะ ที่บ้านเวลามีปาร์ตี้ชอบซื้อมามากเลยนะคะ ชีสตัวนี้นะคะ กับชีสที่เราเคยโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วก็จิบไวน์นะคะ วันหยุดนะคะ วิธีห่อห่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีที่จับต้องทำให้เป็นที่จับขึ้นมานะคะ เป็นเทคนิคนะคะ เวลาเรายกขึ้นจะได้ไม่ร้อนนะคะ จะได้ยกง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอย่างไป สามสิบ นาทีนะคะ ปล่อยเขาไว้ สามสิบ นาที หมูจะนุ่มนะคะ หมูนี่เป็นอะไรที่ย่างยากนะคะ ย่างมากไปก็จะแห้งนะคะ แต่สูตรนี้นะหมูจะนุ่มนะคะ อร่อยนะคะ ส่วนน้ำซอสไม่ต้องทิ้งนะคะ ราดลงไปตรงหมูเลยค่ะ เรากินกับบิยองเน่ซอสนะคะ วันนี้เราซื้อมันฝรั่งลูกเล็ก ๆ มานะคะ ง่ายดีสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เอาไปต้มก่อนให้เขาสุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ น้ำมันเพื่อให้เขากรอบนะคะ หนังเขากรอบนะคะ ส่วนเนยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ส่วนใหญ่หลักๆนะคะ การทอดมันฝรั่งแบบนี้นะคะ จะใส่หลักๆก็คือเกลือแล้วก็พริกไทยขาวนะคะ หรือเครื่องเทศต่างๆ ดูให้เหมาะสมกับอาหารนะคะ วันนี้อย่างเช่นเมนูเนื้อนี่ก็จะเหมาะกับพวกทิมยานมากๆนะคะ หรือหมูก็เหมาะกับเหมือนกันนะคะ ทิมยานนะคะ หรือปาปริก้านะคะ แล้วแต่เรานะคะ แต่วันนี้เราใส่เป็นพริกไทยดำพริกไทยขาว เกลือ แล้วก็ทิมยันนะคะ ที่นี่นิยมกินทิมยามมากนะคะ มากกว่าโรสแมรี่นะคะ เวลามาทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเกี่ยวกับพวกเครื่องเทศต่างๆ ที่มาใส่อาหารนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิป แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าเขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะ เครื่องเทศต่างๆนะคะ เผื่อเป็นความรู้กับเพื่อนๆนะคะ เวลาเราทำงานที่ไหนเนี่ยเราจะได้ดัดแปลงพลิกแพลงได้จะได้นะคะ ถ้าเราต้องมีความรู้เรื่องสมุนไพรเครื่องเทศนะคะ หรือครีมต่างๆนะคะ